โลกวันนี้หมุนเร็วเกินกว่าที่เราจะหยุดคิด AI Automation และข้อมูลมหาศาลกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน ใช้ชีวิต และตัดสินใจ แต่ในขณะที่เทคโนโลยีฉลาดขึ้นทุกวัน มนุษย์กลับต้องเข้าใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เพราะสิ่งที่จะทำให้เรายังมีคุณค่าในโลกอนาคต ไม่ใช่แค่ hard skills ที่เราเรียนมา แต่คือ soft skills ทักษะแห่งหัวใจที่เทคโนโลยีไม่มี ในหนังสือ Soft Skills for Future ผมได้รวบรวม 9 ทักษะแห่งอนาคต ที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโลกที่ไม่แน่นอน และนี่คือ Roadmap การพัฒนา 9 ด้านของ Soft Skills for Future จากพื้นฐานของการเข้าใจตัวเอง สู่การเข้าใจผู้อื่น จนถึงการเป็นผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลง เฟสที่ 1 Self Foundation เริ่มจากภายใน เดือนที่ 1-3 เริ่มต้นจากการสร้างรากฐานในใจ 1. Adaptability and Resilience ปรับตัวและลุกขึ้นได้เมื่อพลาด เพราะโลกไม่รอใคร เราต้องเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นและไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง 2. Continuous Learning เรียนรู้ตลอดชีวิต ยุคนี้คนที่หยุดเรียนรู้คือคนที่ล้าหลังที่สุดในองค์กร 3. Emotional Intelligence and Empathy เข้าใจตัวเองและผู้อื่น เพราะผู้นำที่แท้จริงต้องนำหัวใจของคนก่อนนำงาน เฟสที่ 2 Growth and Connection สร้างพลังร่วม เดือนที่ 4-6 4. Communication ฟังให้เข้าใจ พูดให้เข้าถึง 5. Teamwork and Collaboration ทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมายเดียว 6. Creativity and Innovation คิดใหม่ ทำใหม่ เพื่อสร้างคุณค่าใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่เราก้าวจากการทำงานคนเดียว สู่การสร้างพลังร่วม เพราะไม่มีนวัตกรรมใดเกิดขึ้นจากคนเพียงคนเดียว เฟสที่ 3 Leadership Impact นำด้วยคุณค่า เดือนที่ 7-9 7. Critical Thinking and Problem Solving คิดอย่างมีเหตุผล แก้ปัญหาอย่างมีระบบ 8. Leadership and Influence สร้างอิทธิพลเชิงบวกให้กับทีม 9. Integrity and Ethics ซื่อสัตย์มีเข็มทิศภายใน และยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือระดับของการนำที่แท้จริง ผู้นำที่ไม่ต้องมีตำแหน่ง แต่มีพลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลง Soft Skills for Future ไม่ใช่แค่ทักษะสำหรับการทำงาน แต่มันคือทักษะของการเป็นมนุษย์ ที่พร้อมเผชิญกับโลกอนาคตอย่างสง่างาม เพราะสุดท้ายแล้ว โลกอนาคตไม่เป็นของคนที่เก่งที่สุด แต่มันเป็นของคนที่เข้าใจคนมากที่สุด